ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนสิจำได้นะครับ ปฏิทินหลวงปู่สวงครับ ตรงๆครับ บ่ต้องกลับ เน้นๆ 807 ครับผม สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับผม บ่าวหน่องมีตัวเลขเด็ดๆมาฝากครับผม ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนสิจำได้นะครับ ปฏิทินหลวงปู่สวงครับ ตรงๆครับ บ่ต้องกลับ เน้นๆ 807 ครับผม ได้รับเงินแสนครับ งวดวังหันครับผม วันที่ 16 มิถุนายน 65
คือเว้านำคือสั่นนำ
<laughs> ดีใจ <laughs> ดีใจ ดีใจ ดีใจอีหลี บารมีหลวงปู่สวงครับ มอบโชคให้บ่าวหน่องกับไอ้กบนาครับ มาเฮ็ดคลิปนำกันยามใด ถืกเลขยามนั้นครับ สังเกตเบิ่งเด้อ แต่ว่าส่วนมากแต่ก่อนน่ะสิถืกแต่โตด แต่ว่ามารอบนี้ครับผม 807 ครับ ไม่ต้องกลับครับผม เน้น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 ๆ <laughs> ถามว่าพวกเลขชุดนี่ซื้อบ่ ซื้อครับ แต่บ่เน้น เน้นตัวนี้ครับ ตัวเดียวเลย เน้นเน้น นี่ครับ
ครับ คำว่าเน้นๆคืออาจจะซื้อหลายกว่าหมู่บ่
แม่น ตัวนี้ก็ซื้ออยู่ ตัวละ 200 200 200 แต่ตัวนี้
เอาละ
<laughs> เน้นๆครับผม 807 ครับ มาเฮ็ดคลิปกับไอ้กบ แตกสามตัวครับรอบนี้ สุดเถื่อมีแต่โตดนะครับเนาะ แล้วก็ปฏิทินจีน บ่าวหน่องก็ได้ครับ แล้วก็มันมาตรงกับเลขมักบ่าวหน่องนำครับ ปฏิทินจีน 392 ครับ
ขีดใต้ตั้งแต่มื้อแรกเลย
ขีดใต้ให้เลย ตั้งแต่มื้อแรกเลย เพราะว่าบ่าวหน่องซื้อเลขตัวนี้ไว้ไงครับ แต่ว่าเหมาหมด บ่าวหน่องก็แตกออกเหรียญ อันนี้ซื้อบ่ ซื้อคือกัน แต่น้อย มาซื้อตัวนี้ครับ มาซื้อคู่นี่ละหลาย สามตัวนี่แล้วก็มาแตกออก ก็ได้ 92 เพราะว่าเลข 92 บ่าวหน่องก็มัก เลข 93 92 93 บ่าวหน่องมักครับผม
ก็เห็นบ่าวหน่องซื้อตัวละเป็นพันคูณพัน คือ 97 กับ 92 อะนะ
แม่น
โอ้ย เต็มๆเลยนะ 92
แต่ว่าถ้างวดวังหัน บ่เข้า92คันเข้า93กันระเบิดแตกคือกันครับผม เพราะว่าคู่นี้เลขชุดนี้ผมซื้อหลายอีหลีครับนี่เลขชุดนี้23นี่ผมบ่ได้ซื้อเลย บ่ได้ซื้อซื้อแต่93 9 93 39 2 29 92ซื้อแค่นี้2ตัวนี้บ่ได้ซื้อ32นี่บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อเลย นี่ครับ งวดวันที่16มิถุนายน65ได้ทุนให้ลูกไปเรียนพอดีครับลูกก็สิเข้ามหาลัย มาเบิ่งงวดวันที่1กรกฎาคม65ครับผมปฏิทินจีน แล้วก็ ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับผม ปฏิทินจีน งวดนี้ครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ทางนี้ ปฏิทินจีนครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิ แปะตัวเลขปฏิทินไว้ให้เบิ่งนำครับผมเปรียบเทียบว่า ผู้ใดเห็นต่างจากนี้บ่ ขันมักตัวใดผู้ใดเห็นต่าง ขันมักก็ซื้อไว้เด้อครับเด้อเพราะว่า เขาครับ417 427 437แล้วก็413บ่าวหน่อง เบิ่งกลับหัวนำ อันนี้สายตาบ่าวหน่องก็เห็นเป็น761นี่ครับปฏิทินจีนงวดวันที่1กรกฎาคม65ครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิ เอาลงไว้ให้เบิ่งนำนะครับเบิ่งเปรียบเทียบกันครับผม
แต่ถ้าเป็นปฏิทินจีนนี่ งวดที่แล้วคือเขาขีดเส้นใต้392
แม่น
งวดนี้แต่ส่วนถ้าบ่าวหนองมักนี่บ่าวหนองมักตัวใด
สิให้ว่าจังใดดี ฮะ นี่วะ
<laughs>
บ่ขีดเด้อเอานิ้วขีดเด้อ เบิ่งไว้เด้อเอานิ้วขีด ขันออกได้ผมเด้ ในใจผมเลยตอนนี้คือตัวนี้ครับ413ครับ
งวดที่แล้วบ่าวหนองขีดบอกว่า392เนาะ
แมน
มันออก92
แมน
งวดนี้413อ๋อ
บ่าวหน่องก็ซื้อ หลายนำเลข93 92ซื้อหลายนำ จัดไปแล้วล่ะครับ มาลองจัดไปเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งไว้เด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำเพราะว่าคนเฮามักบ่คือกัน บางคนก็เลยว่าโอ๊ย ลองซื้อตามมันเบิ่งเพื่อได้โชค ก็บ่แน่ครับ ที่เขาหรือบ่เขาบ่าวหน่องก็บอกบ่ได้แต่ว่า บ่าวหน่องมักจังซี่ นะครับเนาะนี่ครับเบิ่งไว้เด้อแคปไว้เด้อครับเด้อ ปฏิทินจีนครับงวดวันที่1กรกฎาคม65ครับผมแคปไว้ครับผม เดี๋ยวสิลืม แล้วมาบัดนี้มาเบิ่ง ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับ บ่ได้เอาปฏิทินขึ้นมาเบิ่งนำ จักเอาไว้ใช้ แต่ศรัทธาเหนือหัวครับ หลวงปู่สวง เทวดาเดินดินครับ ได้โชคกับหลวงปู่ 807 ครับ แล้วก็ 92 มาดูปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับ แคปไว้เด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องบ่ทันเว้าดอก เพื่อให้คนแคปก่อน เดี๋ยวถืกหน้าตอนบ่าวหน่องเว้าแล้วมันบ่หล่อ อุ้ย
ถืกเลขหลายอารมณ์ดีนะ
เห็นว่าหนวดเข้ายังบ่มีเด้ เห็นคลิปก่อนๆ บ่ หนวดเข้าเต็มเลย ถึงเรียกเลย อารมณ์ดี อารมณ์ดีนะครับ ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 บ่าวหน่องแกะเลขออกมา มักหรือบ่มักก็แล้วแต่พิจารณานะครับเนาะ 349 729 เนี่ย ยังมาอีกอยู่ 29 บ่แน่เด้ 92 กับ 29 มันตัวเดียวกันเด้ หรือสิเป็น 6 ก็ได้ ให้ระวังไว้นำแน่ก็ได้ ระวัง 6 นำแน่นะครับเด้อ ระวัง 6 แล้วก็ 719 749 นะครับ แต่คันเบิ่งเลขกลับหัว 613 แล้วก็ 219 ใส่ผมวงบ่ เห็นเลขตัวนี้ตอนแรกจนสั่น มันเป็นเลขที่ผมเขียนไว้ เป็นเลขที่ผมเขียนไว้ แต่ผมบ่ทันให้ไผเบิ่งดอก ผมเขียนไว้ต่างหากของผม ยังบ่ทันมีในคลิปใดซ้ำได้เลขตัวนี้ นี่ครับ อันนี้คือเลขปฏิทินหลวงปู่สวงที่ผมมัก คือผมมักตัวนี้ ผู้ใดมักตัวใดก็ลองเบิ่งครับ แต่คันเว้าในเว้าอีก บ่าวหน่องก็มักชุดนี้นำ นี่มักสองตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ นี่ 794 กับ 613 ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับ แคปไว้เด้อครับเด้อ
อาจจะแตกสามตัวอีกก็ได้เนาะ
บ่แน่ครับ อ่ะ มันคู่กัน คู่กัน คู่กัน นี่ครับ ปฏิทินจีน งวดวันที่ 1 กรกฎาคมครับ ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับ แคปไว้ครับผม แคปหน้าดำๆ ไว้นำครับผม จั่งใดกะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ มารับโชคกับบ่าวหน่องแล้วกะไอ้กบนาไปนำกันครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม สวัสดีครับ